ปัจจัยนะคะที่ทำให้นะอสังหาซึ่งถึงแม้ว่ามีราคาสูงนะคะ แต่ทำไมถึงยังขายได้ในช่วงวิกฤตนี้ เพราะว่านะคะหนึ่งอย่าลืมนะคะ คนที่พูดง่ายๆนะคะคือคนที่เขามีเงินเย็นหรือนะคะคนรวยเนี่ยพูดง่ายๆตอนนี้เนี่ยมี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของคนทั้งหมดเพราะฉะนั้นคนประมาณ สามล้านห้าแสน คนเนี่ยแน่นอนละเงินไม่รู้ว่าเขานะคะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเก็บเงินไว้ก็มีแต่ค่าของเงินนั้นมันจะลดลงดังนั้นวันนี้นะคะก็จะมีคนที่เขามีเงินเย็นอยู่แล้วนั่นเองนะคะซึ่งเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ยังคงนำเอาเงินมาลงทุนในอสังหาหรือเป็นนักเล่นอสังหาดังนั้นไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมอสังหาถึงแม้ว่ามีราคาสูงกว่าทรัพย์ประเภทอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือนะคะเป็นหนึ่งความลับนะที่วันนี้นะคะคนมั่งคั่งร่ำรวยนั้นเขาลงทุนในอสังหาเพราะว่าอย่าลืมนะคะถ้าเก็บเงินไว้ก็คือค่าของเงินนั้นมันจะลดลงและเมื่อไรก็ตามที่เขาลงทุนในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าไม่ว่าปัจจัยในเรื่องของนะคะราคานะคะทำเลที่ตั้งหรือว่าจะเป็นในส่วนของนะคะจะสร้างไว้เป็นธุรกิจใหม่ๆหรือเป็นมรดกให้ลูกหลานเพราะฉะนั้นนะคะจะสังเกตได้ว่าคนที่ เก็บเงินเย็นและมีเงินเย็นก็ต้องเอาเงินไปนะสร้าง เอาเขาเรียกว่าใช้เงินทำงานนะคะก็ว่าได้นะคะเพื่อให้เงินนั้นต่อยอดนะคะได้ออกดอกออกผลเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะคะและช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดนะคะในการลงทุนอสังหาเพราะว่านะคะอยู่ในภาวะวิกฤตแต่ในวิกฤตนั้นย่อมมีโอกาสเสมอดังนั้นวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหาก็สามารถติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะและวันนี้ท่านใดที่ต้องการเขาเรียกว่าเพิ่มนะสร้างสภาพคล่องให้ธุรกิจของคุณนะก็สามารถนำนะคะทรัพย์ที่มีอยู่นะสวยๆนะทั่วราชอาณาจักรเลยมาขายฝากควายได้นะคะควายยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะก็คราวหน้านะจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะวันนี้นะคะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับควายด้วยนะคะคราวหน้า เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ